ใกล้เป็นบุรีรัมย์นะครับเราวงอัปเดตเท่านั้นครับผมอีก15วินาทีฮะ
ใช่ฮะโหแต่ดูการยืนตัวของเอรีนา
กว้างจัดนะ
ไกลกันจัดเลยนะไกลกันจัดเลยนะ แม่ หัวล้วนๆเลยนะช็อตนี้
ใช่ครับผม
ลากต่อแล้วหน้ามือคาร์ลอสปั๊มยาเรียบร้อย
ว่าทีไฟยังอยู่แล้วปีเตอร์แมนไปส่งข้างหลังเจคอบน็อกดาวน์ครับหูยิงคอไกลจัด
ใช่ครับโอ้ยแล้ววาลักสวนมาตรงนี้ครับเอสคูลิเซียเอสคูลิเซียต้องตาลงไปครับ
เอาแล้วดิ
กูสวยนะ
ขอไปฮะ
แม่คิดถึงตัวเองตอนดีนั่นนี่แล้ว
เออ
กดมาลิซี่เทรดไว้ให้แล้วสองคนนี้คือของจริง
เรียบ
โอ้
หรือเปล่ามา
อุ้ย
พากลิก
กันลีก
แล้วถ้าเลือดไม่เต็มไปวัดนี่มีโอกาสนะยังไงแล้วเนต
มีโอกาสได้อะไร
ไง สังฆทาน
โอ้ไปวัดแม่ตีบคิวไปแล้วครับผมเอลีน่า
ครับผม
ขึ้นอิงมาแจมได้เลย
ถูกต้องฮะแต่เอคู
นะครับผม
โอ้โห
รูเซียเอาสุด
เอาสุดหรือเปล่า
เฮ้ยขาดเม็ดเดียว
อุ้ย
หรือโดนก่อน
ปืนมันยกพอดีฮะเมื่อสักครู่
มันติดอะไรมันติดปูน
ติดปูน
เสีย
เอาจริงนะดวงก็เป็นส่วนหนึ่งนะ
ดวงแข็งอยู่นะเมื่อกี้
ของ การแข่งขันผมบอกเลยถ้าปืนไม่ยก ผมบอกเลยว่า
แม่ยก
ล่วงนะ
หายแม่ยกแน่นอน
แม่ยกแน่
ยังดีที่เป็นแม่ยก
ไปใกล้เป็นบุรีรัมย์นะครับเราวงอัปเดตเท่านั้นครับผมอีก15วินาทีฮะ
ใช่ฮะโหแต่ดูการยืนตัวของเอรีนา
กว้างจัดนะ
ไกลกันจัดเลยนะไกลกันจัดเลยนะ แม่
แล้ววง
เอาแต่โดนสปอตจุดนะผมเขายิงเสยขึ้นมาแล้วฮะต้องถอยก่อน
ครับผมเจมฮะเปิดน้องทูเกซี่แล้วไดมาจังหวะนี้เจมซ่ากระสุนกำลังจะหมดแล้วโดนทานเฟอร์ไม่ทันครับผมเจเซอร์เจเยอร์ได้เจมซ่าครับผมและเจมครับผมปิดเจมซ่าจากเกมไป
เจเยอร์กับเจมซ่าไง
เอาเป็นเจเซอร์
เจมเซอร์
เจมเซอร์ซะเลย
เลย
แลนเซอร์เจมเหรอ ถอยกลับก่อนนะฮะตรงนี้
ครับผม
แอบยิ้มนึกว่าจะมุกนี้จะมาไหมเหรอ วนกลับก่อนฮะตรงนี้มาเช็ดได้ยินเสียงปืนนะเสียงปืนนะเสียงปืนด้วย
เสียงปืนซะด้วย
ไปเปิมรอเลยแล้ว
แถวราว
ออลาวครับ ไหลมาเหมือนกันครับอยู่ใกล้ๆกับเอียรีนา
เอาละดิ
แล้วจะข้ามว่ะ
และเขา report แล้วครับบนหอคอย ซิซี่รู้ซิซี่เห็น
ซิซี่อะไร
เบิกมา
แล้วเอ้า
เอ้า
ครับ
เอาแล้วนะยิงพร้อมกันแต่ว่ายังไม่ได้เอ้ย
เฮ้ย เจม มาเล่นกับซิซี่ตรงนี้ครับ
เจมรู้เหรอ
เจมเห็น
เจมเบิกบาน
ไม่เห็น
อุ้ยแต่ไม่เห็นรถหรอ
เจมไม่เห็นเจมไม่รู้
ยังไม่ตื่น
อะไร
พอมั่ง
อ๋อซิซี่พีขวาเก็บเล้ย
โอ ย
เอาเขาแอบรถด้วยไงประเด็น โอ้โหช็อตนี้คือ IQ 200ฮะ
ครับผม